เดี๋ยว อ่ะโมเกิดวันอะไรลูก
วันพฤหัส
วันพฤหัสนะค่อยจับเลขอันนี้ ตามนี้แล้วก็ไหนี้เลขหนึ่ง เอาใส่ทิ้งไว้ มีเลขอะไรบ้างก็รับปีใหม่โชคดี
หนึ่งเจ็ดแล้วอีกเลขหนึ่งปะ
เจ็ด ทิ้งไว้เลยเอาสามเลขเลย
หนึ่งเจ็ด
ปึ๊บ
เอ้าทำไมใกล้ๆกันเลย
แปดโอ
หนึ่งเจ็ด้แปด
ของนโมมีอะไรสรุปหน่อย
หนึ่งเจ็ดแปด
เจ็ดแปดเรียบร้อยนี่ก็จะเป็นไห เอามาดูว่าพ่อได้เลขอะไรบ้าง เอาไว้ก่อน ขอโชคดีรับปีใหม่นะครับ ฟิง ศูนย์
ศูนย์ มาถึงก็ศูนย์เลยเหรอ
เออ ขึ้นนำศูนย์ไม่ดีเลยเลย ศูนย์เฮ้ย
ศูนย์ อะไรเนี่ย มันมีศูนย์ทั้งไหเปล่า ศูนย์เอาไม่ใช่
คือไม่ได้หรอ
เจ็ดปะ
ไม่กากบาทไม่เอาหรอก กากบาทแบบนี้คือไม่ได้นะ
ไม่รู้อะ
หรือว่าไม่มีเลขวะ เอ้าไม่มีอีก
อะไรของพ่อจับได้ศูนย์ศูนย์แล้วก็ไม่มีเลขสองตัว
ศูนย์อีกศูนย์สามตัว
ศูนย์สามตัว
เพราะ
คืออะไรศูนย์สามตัว
เพราะว่าอย่าเล่นหวยเลย
เออ
เอออย่าเลยไม่มีดวง
อย่าเล่นหวยเลยไหนแม่ได้มา
เอาแม่เอาวางก่อน
อะไรของพ่อศูนย์สามตัว
ปิดคลิปเลยครับของผมศูนย์สามตัวนะครับสรุปว่าศูนย์สามตัวโยโย่
คืออย่าเล่นเลยค่ะไม่งั้นจะศูนย์เปล่า
เอาของแม่ของแม่เกิดวันอะไรลูก
แม่เกิดวันพฤหัสค่ะ
วันพฤหัสตามไผ่เลยครับ
อิทธิรัตนะคือนางแก้วรัตนะคือนามสกุลของข้าพเจ้าด้วย
นี่ รัตนะอา
วันนี้นะคะ แม่แม่น้ำสาม
แม่น้ำหนึ่ง
แม่น้ำเหงื่อ
น้ำเหงื่อออก
หนึ
หนึ่ง
เฮ้ยเหมือน่น้องเลย
ง
อ้าวของพ่อศูนย์
ห้า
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 หนึ่งห้า
หนึ่งห้าสองทับเจ็ด
สาม
สอง
อ่า
หนึ่งห้าสองจริง
หนึ่งห้าสองทับเจ็ดบ้านเลขที่
อ่าสรุปเลยของแม่
หนึ่งห้าสองค่ะงวดนี้มาแน่
และก็ของน่โมหนึ่งเจ็ดห้า
เน หนึ่งเจ็ดห้า
บ้านเรารู้ชัด
บ้านบ้านเลขที่หนึ่งห้าสองทับเจ็ดอ่ะ
อ้าวก็ปัดจัดเลยสิครับ
แล้วเนี่ยศูนย์ศูนย์ศูนย์
ศูนย์อย่าซื้อคนนี้ไม่ให้ซื้อ
อ้าว คนอะไรได้ศูนย์ศูนย์หมดเลยแล้วก็กากบาทสองอัน
เออ